สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด สร้างความน่าเกรงขาม บนที่นั่งมีเซียนทั้งหมดสิบสองคน ดูเหมือนว่าจะเป็นบุคคลที่เป็นเบื้องหลังของขุนนางทั้งหลายแห่งประเทศศูนย์กลางเซี่ยงหมิงและเป็นยอดฝีมือที่ขึ้นตรงกับหมิงหงหวัง แน่นอนว่ายังมีเซียนอีกจำนวนหนึ่งที่อยู่ห่างจากเมืองเซี่ยงหมิงมากไม่อาจจะมาถึงเมืองเซี่ยงหมิงได้ในระยะเวลาอันสั้น ลัวเฉินเป็นเจ้าจริงๆงั้นเหรอแปดร้อยปีแปดร้อยปีเต็มๆเจ้าไปอยู่ที่ไหนมาหมิงหงหวังที่นั่งอยู่สูงที่สุดลุกขึ้นยืนเขารู้สึกตื่นเต้นมากและเดินเข้าไปต้อนรับจางลั่วเฉินด้วยตัวเองหมิงหงหวังดูเหมือนจะเป็นชายอายุห้าสิบกว่าปีร่างของเขาสูงเกือบแปดชืออกผายไหล่ผึ่งที่หัวของเขาสวมหมวกเงินที่แกะรูปมังกรเอาไว้และสวมชุดเซียนสีเงินด้วยในร่างกายของเขามีปราณเซียนและปราณโลหิตที่หนาแน่นผสมผสานอยู่ราวกับว่ามีมังกรเทพตัวหนึ่งหลับไหลอยู่ภายในร่างกายของเขา ตอนที่เขาออกมาต้อนรับจางลั่วเฉินนั้นไอพลังที่แผ่กระจายออกมาจากร่างของหมิงหงหวังก็แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆในสายตาของจางลั่วเฉินเหมือนกับว่ามีคลื่นใหญ่ซัดโหมมาที่เขา ราชาเซียนทั้งหลาย ท่านอาสิบสองก้าวเข้าสู่ขั้นราชาเซียนแล้วงั้นเหรอ จางลั่วเฉินคิดในใจ หากว่าเป็นเซียนคนอื่นๆหรือกระทั่งเซียนระดับสัจจะเมื่อต้องเจอกับการโจมตีด้วยพลังเซียนของราชาเซียนคนหนึ่ง คงไม่อาจจะเลี่ยงกิริยาท่าทางที่เสียมารยาทได้อาจจะรู้สึกหวาดกลัวต้องล่าถอยออกไปต้องคารวะอย่างนอบน้อม หรือกระทั่งต้องคุกเข่าลง ความแตกต่างของขั้นใหญ่ๆขั้นหนึ่งเหมือนกับความแตกต่างระหว่างงูและมังกร แต่สีหน้าของจางลั่วเฉินกลับไม่เปลี่ยนไปเลยเขาเรียกกระบี่โบราณเฉินหยวนออกมาและปักลงไปที่พื้นทันใดนั้นเองสำนึกกระบี่ที่แข็งแกร่งก็แผ่กระจายออกมา แทงผ่านพลังราชาเซียนที่พุ่งเข้ามาอย่างรุนแรง ท่านอาสิบสองเป็นถึงราชาเซียนที่ฝึกฝนมาแล้วเกือบพันปียังไม่สามารถสลายพลังของตัวเองไปได้อีกเหรอ จางลั่วเฉินกล่าวเสียงเย็น แต่เดิมจางลั่วเฉินจะมาพบกับหมิงหงหวังด้วยใจที่จะมาพบญาติคนหนึ่งแต่เมื่อฝ่ายตรงข้ามไม่ได้คิดเช่นนี้และต้องการที่จะข่มให้จางลั่วเฉินหวาดกลัว หรืออาจจะต้องการจัดการจางลั่วเฉินไปเลย จางลั่วเฉินก็เลยต้องเปลี่ยนใจตัวเองไปด้วยแสดงด้านที่แข็งแกร่งด้วยฐานะของรัฐญาติออกมา บังอาจ กล้ากล่าวเช่นนี้กับท่านปู่สิบสองงั้นเหรอเจ้าจะมากเกินไปแล้ว ชายชราสวมเกราะเซียนคนหนึ่งตะโกนใส่จางลั่วเฉิน ชายคนนี้ชื่อเยี่ยนไข่เสวียนเป็นเซียนระดับสัจจะและถูกเรียกว่าเซียนสัจจะไข่เสวียน มีพลังเป็นอันดับสามของเหล่าผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของหมิงหงหวัง เซียนสัจจะไข่เสวียนลุกขึ้นยืนกล่าว ต่อหน้าราชาเซียนเจ้ายังกล้าแสดงกริยาเช่นนี้ออกมาอีก ดีที่เป็นไปได้ว่าเจ้าจะเป็นลูกชายของจักรพรรดิหมิงไม่เช่นนั้นจะคงจะกลายเป็นร่างไร้วิญญาณไปแล้ว จางลั่วเฉินปลายตามองเซียนสัจจะไข่เสวียนกล่าว อะไรที่เรียกว่าเป็นไปได้ จะบอกว่าเจ้ายังสงสัยในฐานะรัชทายาทของข้างั้นเหรอ ไม่ผิด ข้ายังสงสัยในฐานะของเจ้าอยู่ ที่ทุกคนรู้มา องค์รัชทายาทตายไปแล้วในขณะที่มีการเปลี่ยนแปลงประเทศศูนย์กลางเซิงหมิงมาแปดร้อยปีก่อนแล้ว ตอนนั้นมีผู้อาวุโสและเหล่าขุนนางมากมายได้เห็นร่างไร้วิญญาณของเขากับตาของตัวเอง แม้ว่ารัชทายาทจะไม่ได้ตายไป แต่ตอนนี้ก็น่าจะมีอายุมากกว่าแปดร้อยปีแล้ว ไม่น่าจะยังเป็นหนุ่มเหมือนกับเจ้าอยู่เช่นนี้ได้ เซียนสัจจะไข่เสวียนกล่าวอย่างไม่เกรงใจ ข้างๆกันมีเซียนคนหนึ่งที่คล้อยตามกล่าวว่า เจ้าเป็นองค์ชายแห่งประเทศเล็กๆในชานเมืองประเทศหนึ่งก็เรียกตัวเองว่าเป็นรัชทายาทของประเทศศูนย์กลางเซิงหมิง คิดว่าพวกข้าโง่มากหรือไง ไม่เท่าไปซูกล่าวเสียงเย็น เยี่ยนไขเสวียน หวังจี้ ตอนที่พ่อของพวกเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เมื่อเจอกับรัชทายาทแล้วยังต้องแสดงความเคารพออกมา พวกเจ้าทั้งสองกล้าที่จะใช้น้ำเสียงเช่นนี้ต่อรัชทายาท ข้าไม่อาจจะปล่อยพวกเจ้าไปได้ จางลั่วเฉินห้ามไม่เท่าไปซูที่กำลังจะลงมือเอาไว้ จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปหาเซียนสัจจะไขเสวียน และจ้องมองเขาอย่างละเอียดพลางกล่าวว่า เจ้าฝึกฝนเพลงยุทธเทพส่องสวรรค์ น่าจะเป็นผู้สืบเชื้อสายของตระกูลเยี่ยนใช่ไหม เยี่ยนเสวียนเป็นอะไรกับเจ้าล่ะ เซียนสัจจะไข่เสวียนตะลึงชายคนนี้แค่มองเขาก็รู้แล้วว่าเขาฝึกฝนเพลงยุทธอะไร เรียกได้ว่ามีความร้ายกาจอยู่บ้าง สีหน้าของเซียนสัจจะไข่เสวียนไม่ได้เปลี่ยนไปกล่าว เขาเป็นพ่อของข้า โครม จางลั่วเฉินคว้าด้ามกระบี่โบราณเฉินหยวนขึ้นพริบตาเดียว กาลเวลาภายในตำหนักก็ช้าลงอย่างเห็นได้ชัด อักษรบนตัวกระบี่โบราณเฉินหยวนปรากฏออกมาทำให้น้ำหนักของกระบี่พุ่งสูงขึ้นไปมากกว่าสิบล้านชั่ง จากนั้น กระบี่ก็พุ่งตรงไปหมายตัดคอของเซียนสัจจะไข่เสวียน เซียนสัจจะไข่เสวียนจะไปคาดคิดได้ยังไงว่าจางลั่วเฉินจะโจมตีใส่เขาอย่างกระทันหันเช่นนี้ ภายในเขตแดนกระบี่และเขตแดนกาลเวลา พลังเซียนระดับสัจจะขั้นต้นอย่างเขายังต้านทานเอาไว้ไม่ทันเลยทีเดียว ชึก กระบี่โบราณเฉินหยวนทำลายเกราะเซียนและตัดลงบนคอของเซียนสัจจะไข่เสวียน และกระบี่ก็ถูกกดลงด้านล่างฟันกระดูกไหปลาร้าของเขาจนขาด ทำให้ขาทั้งสองข้างของเซียนสัจจะไข่เสวียนอ่อนแรงและคุกเข่าลงไปที่พื้นอย่างแรง ตูม บนพื้นมีรอยร้าวเหมือนกับใยแมงมุมปรากฏขึ้นมา แม้แต่ค่ายกลป้องกันที่อยู่ใต้ดินยังไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้เลย เพลงกระบี่ช่วงเวลาของจางลั่วเฉินอยู่ในขั้นที่สามเท่านั้น เขตแดนกาลเวลาของเขาจึงสามารถยืนหยัดอยู่ได้เพียงอึดใจเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นกาลเวลาก็กลับมาเป็นปกติ มือและเท้าทั้งสองข้างของเซียนสัจจะไข่เสวียนมีแสงสีที่รุนแรงพวยพุ่งออกมาพร้อมกัน ทำให้ตำหนักสั่นไหวไปทั่วทั้งหลัง จางลั่วเฉิน เจ้า เจ้ากล้าโจมตีข้า มือทั้งสองข้างของเซียนสัจจะวางไปที่ตัวกระบี่โบราณเฉินหยวนคิดที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง จางลั่วเฉินใช้มือข้างเดียวจับกระบี่เอาไว้แต่กลับมีพลังมากกว่าเซียนสัจจะไข่เสวียนเป็นอย่างมาก เขากดให้กระบี่โบราณเฉินหยวนฟันลงไปด้านล่างต่อไปเรื่อยๆเหมือนต้องการจะให้ร่างของเซียนสัจจะไข่เสวียนถูกฟันออกเป็นสองท่อน เซียนคนอื่นๆที่อยู่ตำหนักมีสีหน้าเปลี่ยนไป เยี่ยนไข่เสวียนเป็นเซียนระดับสัจจะขั้นต้นกลับถูกจางลั่วเฉินที่ใช้กระบี่เดียวทำให้คุกเข่าลงไปที่พื้น และไม่อาจจะลุกขึ้นยืนได้อีกพลังของจางลั่วเฉินน่ากลัวเกินไปแล้ว สายตาของเซียนทุกคนต่างก็จ้องมองไปทางหมิงหงหวัง ตอนนี้คงจะมีเพียงหมิงหงหวังลงไปเองเท่านั้นจึงจะสามารถจัดการจางลั่วเฉินและช่วยชีวิตของเซียนสัจจะไข่เสวียนเอาไว้ได้ เนื่องจากหมิงหงหวังรู้ดีว่าฐานะของจางลั่วเฉินไม่ได้เป็นเท็จแต่อย่างใด ชะตาประเทศและโชคชะตาของเมืองเซี่ยงหมิงหรือกระทั่งปณิธานของจักรพรรดิหมิงในแต่ละยุคต่างก็ยอมรับในตัวของเขา เรื่องนี้จะเป็นเท็จไปได้ยังไง รัชทายาทแห่งประเทศศูนย์กลางเซี่ยงหมิงเพิ่งจะประกาศราชโองการรัชทายาทออกไปก็ถูกท่านอาของเขาจัดการแล้วเรื่องแบบนี้หากถูกแพร่งพรายออกไป จางลั่วเฉินและหมิงหงหวังจะต้องกลายเป็นเรื่องที่น่าขันของโลกคุหลุนไปอย่างแน่นอน แต่เดิมหมิงหงหวังแค่ต้องการที่จะกดความยโสของจางลั่วเฉินลงให้เขาเจียมตัวลงสักเล็กน้อยจางลั่วเฉินจะได้ไม่มาช่วงชิงอำนาจของเขาไปแต่กลับคิดไม่ถึงเลยว่าความตั้งใจของเขากลับทำให้เสียเรื่องทำให้จางลั่วเฉินเจอโอกาสที่จะสร้างความน่าเกรงขามของตัวเองหมิงหงหวังพยายามควบคุมความโกรธในใจของเขาเอาไว้เขาเดินหน้าไปแล้วกล่าวเตือนว่า ลั่วเฉิน เยี่ยนไขเสวียนไม่เคารพต่อเจ้าแน่นอนว่าต้องถูกลงโทษ แต่ท่านพ่อของเขาเยี่ยนเสวียนหวัง เคยเป็นผู้นำของกองกำลัง หนึ่งพันสี่ร้อย กอง และเป็นบุคคลที่เป็นสองรองใครในกองกำลัง ติดตามท่านพ่อของเจ้าคอยบุกเบิกดินแดนในเขตแดนรกร้างและจัดการกับเผ่าโลหิตอมตะ และยังผ่านการต่อสู้น้อยใหญ่ไม่น้อยกว่าพันครั้งเรียกได้ว่ามีคุณงามความดีอย่างใหญ่หลวง บรรพบุรุษของตระกูลเยี่ยนก็จงรักภักดีต่อประเทศศูนย์กลางเซิ่งมีมาตลอด เห็นแก่หน้าพวกเขาให้อภัยต่อเยี่ยนไขเสวียนสักครั้งเป็นไง ถ้าหากไม่ใช่ว่าพ่อและบรรพบุรุษของเขามีความดีต่อประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิง ท่านอาสิบสองคิดว่าเขาจะยังมีชีวิตรอดอยู่แล้วนั่นแหละ ข้าใช้เพียงสามกระบี่ ข้าก็สามารถตัดมวยผมของมู่ชิงเทียนได้แล้ว ท่านอาสิบสองคิดว่าหากเยี่ยนไข่เสวียนอยู่ในมือของมู่ชิงเทียนจะสามารถหนีรอดไปได้กี่กระบวนท่า จางลั่วเฉินเก็บกระบี่โบราณเฉินหยวนกลับมาและสะบัดกระบี่ไปที่พื้น เลือดเซียนจำนวนมากไหลจากคมกระบี่ลงไปทาอยู่ที่พื้นใจกลางตำหนัก ตอนนี้เซียนที่อยู่ในบริเวณนั้นทั้งหลายต่างก็รู้สึกได้ว่าชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าคนนี้ไม่ได้เป็นรัชทายาทแห่งเซิ่งหมิงธรรมดาธรรมดาเสียแล้ว แต่เขาเป็นเซียนกระบี่คนหนึ่งที่สามารถทำให้มู่ชิงเทียนพ่ายแพ้ และจัดการกับเยี่ยนไข่เสวียนได้อีกด้วย ไม่ได้เป็นคนที่พวกเขาจะสามารถกดดันได้ง่ายๆเยี่ยนไข่เสวียนลุกขึ้นยืนอีกครั้งแววตาของเขาเผยความหวาดกลัวออกมาไม่กล้าดูถูกจางลั่วเฉินเหมือนก่อนหน้านี้อีก จางลั่วเฉินถือกระบี่ที่เต็มไปด้วยเลือด จากนั้นก็เดินเข้าไปตำแหน่งที่สูงที่สุดในตำหนักแล้วนั่งลง ตำแหน่งนั้นแต่เดิมเคยเป็นของหมิงหงหวังมาก่อน มุมปากของหมิงหงหวังก็ตกเล็กน้อย สุดท้ายแล้วเขาก็หัวเราะออกมากล่าว <laughs> ลั่วเฉิน ร่างกายของเจ้าจะต้องมีเรื่องที่แปลกประหลาดและไม่คาดฝันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในตอนนี้จอมยุทธทั่วทั้งโลกคุนหลุนต่างก็เลื่องลือกันไปต่างๆนานาว่าเป็นเพราะสวีหมีเซิงเซิงช่วยเหลือเจ้าไว้แล้วพาเจ้าผ่านกาลเวลามาถึงวันนี้ในแปดร้อยปีให้หลัง ที่เจ้าสามารถกลับมาได้ข้าดีใจมากแต่ครั้งนี้เจ้ากลับทำเรื่องที่วู่วามมากเกินไป เจ้าไม่ควรที่จะประกาศราชโองการรัชทายาทออกไป น่าจะปรึกษาข้าก่อน จางเฉินกล่าว เพื่ออะไรล่ะหมิงหงหวังกล่าวอย่างจริงจัง สถานการณ์ในตอนนี้ไม่เหมือนกับแต่ก่อนแล้วจักรพรรดิหญิงเป็นเทพไปแล้ว สร้างความน่าเกรงขามไปทั่วโลก จักรพรรดิโลหิตทั้งสิบตายไปด้วยกระบี่ของนาง เผ่าสมุทรและเผ่าอมนุษย์ทั้งหลายก็ไม่กล้าจะไม่ยินยอม พรรคมารเมืองเฮยเผ่ายานมรณะหากไม่เลือกที่จะยอมศิโรราบก็ต้องลาถอยออกไปจากโลกคุนหลุน เจ้าประกาศตัวตนของเจ้าออกไปเช่นนี้และยังประกาศราชโองการออกไปอีกจะไม่เป็นการผลักดันตัวเองและฝ่ายต่างๆแห่งประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงให้ออกมาจากเงามืดหรอกเหรอ จางลั่วเฉินกล่าว ท่านอาสิบสองกังวลว่าราชสำนักจะมาจัดการพวกเรางั้นเหรอ พวกเราควรจะแอบซ่อนตัวกันต่อไป ผ่านวันที่มืดมนมองไม่เห็นแสงตะวันไร้ซึ่งที่อยู่อาศัยและต้องพบเจอกับภัยอันตรายไปเรื่อยๆเช่นนี้แหละ เยี่ยนไข่เสวียนกล่าวเสียงเย็น นี่เรียกว่าซ่อนเร้นความสามารถ ซ่อนเร้นความสามารถงั้นเหรอ ชื่อเหยาเป็นเทพไปแล้ว การที่จะต้องมีชีวิตอยู่อีกแสนปีก็เป็นเรื่องง่ายๆทุกคนจะซ่อนเร้นความสามารถไปถึงเมื่อไหร่ จางลั่วเฉินถาม ทุกคนพูดไม่ออก จางลั่วเฉินกล่าว จะซ่อนเร้นความสามารถสู้เข้าไปพึ่งพาอาศัยราชสำนักเลยไม่ดีกว่าเหรอ กลับไปพึ่งพาประเทศศูนย์กลางที่หนึ่งไม่ดีกว่าเหรอ ไม่มีทาง ตระกูลเย่และประเทศศูนย์กลางที่หนึ่งเป็นศัตรูที่ไม่อาจจะอยู่ร่วมโลกเดียวกันได้ แม้ว่าจะต้องตายก็ไม่ขอกลับเข้าไปพึ่งพาพวกเขา เยี่ยนไข่เสวียนกล่าว หวังจี้กล่าวเสียงเย็น ผ่านมาแปดร้อยปีแล้ว พวกเขาเข่นฆ่าและต่อสู้กับราชสำนักมาตลอดความเกลียดชังนับวันยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หาว่าเข้าไปพึ่งพาพวกเขาก่อนก็เท่ากับว่าหมดปัญญาสู้แล้ว และต้องมีจุดจบที่น่าสังเวชเป็นอย่างมาก พวกข้าตระกูลไป ไม่รู้ว่ามีผู้อาวุโสมากน้อยแค่ไหนที่ถูกราชสำนักฆ่าตายทรมานไม่รู้ว่ามีหญิงสาวมากน้อยแค่ไหนที่กลายเป็นนางบำเรอให้แก่ราชสำนัก แม้ว่าจะต้องตายก็ไม่มีทางเข้าไปพึ่งพาพวกเขาอย่างแน่นอน จางลั่วเฉินกล่าว หมายความว่าทุกคนต้องการที่จะแอบซ่อนอยู่ในมุมมืดและใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆไปวันๆเช่นนี้เหรอ ทั้งที่ไม่ได้แก้แค้นแต่ก็ไม่ยอมจำนนและพึ่งพาพวกเขา หากว่าถูกจับตัวไปจุดจบก็คงไม่ต่างกับตายทั้งเป็นต้องเป็นเช่นนี้ใช่หรือไม่ ทั่วทั้งบริเวณเงียบสงบไปเลยทีเดียว มีคนที่คิดจะโต้เถียงแต่สุดท้ายก็ทำได้เพียงขยับปากและไม่ได้กล่าวอะไรออกมาสักคำเลย ไม่กล่าวไม่ได้เลยว่าจางลั่วเฉินแทงโดนใจดำของพวกเขาเข้าไปเต็มๆพวกเจ้าใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมาตั้งยาวนานทำไมถึงไม่ติดตามข้า ข้าจะสามารถทำให้พวกเจ้าทุกคนมีอนาคตที่แตกต่างกันออกไปได้ประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงอาจจะก่อตั้งขึ้นใหม่ได้และอาจจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าแต่ก่อนนี้อีกด้วย จางลั่วเฉินกล่าว เยี่ยนไข่เสวียนกัดริมฝีปากกล่าว องค์ชาย ท่านจะเชื่อมั่นในตัวเองเกินไปหน่อยหรือเปล่า คำพูดที่ฮึกเหิมเช่นนี้ใครๆก็สามารถกล่าวมาได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าใครๆก็สามารถทำออกมาได้นะ หากว่าข้าสามารถทำลายล้างวังหลิงเซียวเทียนได้ภายในสิบวันนะเจ้าเชื่อข้าไหมเจ้าจะยินยอมที่จะก้มหัวให้ข้าหรือไม่ แววตาของจางลั่วเฉินค่อนข้างรุนแรง เขาจ้องมองไปทางวังหลิงเซียวเทียนกระบี่โบราณเฉินหยวนในมือของเขาก็ส่องแสงเย็นเฉียบที่น่ากลัวออกมา เมื่อได้ยินดังนั้นเสียงที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างก็ใจเต้นโครมคราม และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ